เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหล เดี๋ยวนะ เอ้ย เอ๊ะ หนานี้ ฮะ อ้าว เฮ้ย ทะเลาะกัน เอ๊ะ โบชินี่ หวัดดีโบชิ ฮะ <laughs> ขอบคุณนะไซโค ของฉัน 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 เอ๊ะ เฮ้ย <laughs> อ้าว เฮ้ย ไม่แบ่งเพื่อนบ้างเหรอ เอามาหนึ่ง ฮะ ไม่แบ่งเพื่อนบ้างเหรอ เฮ้ยดิ ฮะ ฮะ เฮ้ย นั่นมันของฉันนะ ขอโทษ แย่งซูชิกัน <laughs> เขินอยู่นะ ฉากนี้อะ <laughs> เขินฉากนี้อะ <laughs> เอามาหนึ่ง กินไปรอไปจ้า แล้วผักอยู่ไหนอะ ไหนขอสั่งใหม่สิ ฮะ เอาเฮ้ย เฮ้ย ของฉันเอาคืนมาเลย <laughs> ขอโทษ โอเค นี่ก็
ຍັງກໍແດງ ກໍໄປແລ້ວບໍ່ແດງ.
หาไม่เจอ หาไม่เจอ มันเลยไปแล้ว เพื่อนคนข้างหลังคงบอก จะได้กินไหมเนี่ยชาตินี้ ในที่สุด จะได้กินแล้ว งับ ฮะ มาแล้ว ได้กินสักที งำ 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 เฮ้ย กว่าจะทำเสร็จ งำ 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 กินพร้อมกันเชียว <laughs> โจรเวสซิสโรคจิต โจรปะทะโรคจิต โอ้โห เกิน โจรปะทะโรคจิตเหรอ ใส่ ดูนั่น เฮ้ยเด้ เอาเชือกมา มาเขาให้ เฮ้ย แม่ครับ เออ ดี อะไรเนี่ย <laughs> บ๊ายบายนะครับคุณโจร ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ <laughs> ความไร้เดียงสาชนะเสมอ ปีศาจ นั่นคือปีศาจนะ โอเค มานี่ก่อน ไหนลองนี่สิ ฮึบ เออ เนี่ย เออ เนี่ย เออ เนี่ย ปล่อยเลยเว้ยเพื่อน นายโดนแล้ว ฉันชนะ เฮ้ย ปล่อยฉันก่อน ปล่อยก่อน <laughs> วิธีแรกแรงเกินไป ถ้างั้น คุณตาครับ โอเค อยู่นี่ มาก็ให้ ไหนเราลองกินเองหน่อยสิ ง่ำ <laughs> ดูสีหน้าเพื่อนก่อน ดูสีหน้าเพื่อน เอ้ย ดูสีหน้าเพื่อนคือแบบ <laughs> โอ้ยเนาะ ชมพู สีฟ้า เหลือง โอเค เอามา ว่าไง เฮ้ มาสคอตเหรอ เฮ้ย เจ๋งดีนี่ แปะ แปะ ฉันเอง <laughs> อ้าว นายเองเหรอ <laughs> เพื่อนในจินตนาการสอง นี่ นายคือปีศาจนะ ฉันเหรอ ว่าแต่เอาไงดีนะ ไงเพื่อน หวัดดี เฮ้ย <laughs> อ้าว ไม่ใช่เหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ สวัสดี ฉันเหรอ เอ๊ะ ฉันออกไม่ได้อ่ะ ฮัลโหล นั่นไง ฉันเจอนายแล้ว ใช่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า หาดิ ไงเพื่อน ฮะ หวัดดี บายบายนะตัวฉัน เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรอะ <laughs> แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะ